ตอนนี้เราดันด้นขึ้นมาจนถึงโซลทาวเวอร์แล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่านั่งแท็กซี่มามันจะใกล้ๆ แต่มันไม่ใกล้ แถมยังต้องเดินขึ้นมา ค่อนข้างจะไกลเป็นทางชัน 45 องศา เราหิ้วของกันหนักมากแล้วก็เดินไปบ่นไป ก็จะมีถ้าเกิด ชาวเกาหลีก็คงจะเห็นนะว่ามี ป้าสองคน หิ้วของเดินอย่างทุลักทุเลขึ้นมาจนมาถึงโซลทาวเวอร์แล้วนะคะ อยากให้ชมความงามของโซลทาวเวอร์ด้านนอกกันก่อน หลายๆ คนที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีก็คงจะได้มีโอกาสที่จะได้เห็น โซลทาวเวอร์ในซีรีส์เกาหลีหลาย ๆ เรื่องนะคะ ความงามก็จะอยู่ที่แสงไฟ เดี๋ยวจะพยายาม ยกกล้องออกมาให้เห็น นะคะ ต้องทำยังไงให้มันเห็น เพราะมันค่อนข้างจะสูงมาก อาจจะต้องเดิน เนี่ยนะคะ อาจจะเห็นได้ไม่ชัดมาก เนื่องจากความสามารถของ iPhone และความสามารถของผู้ถือ iPhone มีจำกัด
มันไทยไปได้ว่ะ
เธอลองถ่ายสิ ถ่ายโซลทาวเวอร์ให้เห็นถึงยอดสิในทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
iPhone ยอดเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ โอเค
เห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะโอเค
ยากมากกล้องหน้า
อ่าฮะ
โอเค แล้วก็อยากให้เห็นบรรยากาศ ผู้คนมากมาย ส่วนมากก็จะมีหนุ่มสาว มาพอดรักกันที่นี่
เอาก็ไอโฟนกันเลยเดี๋ยว ถ้าอันจับเที่ยวอยู่หรอก
สักพักเราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ไม่รู้ว่าต้องเดินขึ้นไปอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวหรือไม่ แต่จะพยายามขึ้นไปไหนๆก็มาแล้ว ไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกัน